แนะนำบท Alก็อดรฺ บท Alก็อดรฺเป็นบทมักกิยะห์มี5องค์การ ซึ่งเริ่มกล่าวถึงการประทานคัมภีร์อัลกุรอานลงมา และได้กล่าวถึงความประเสริฐของคืน Alก็อดรฺ ที่มีเหนือกว่าวันอื่นๆและเดือนอื่นๆโดยที่ในคืนนั้นมีรัศมีแสงสว่างและความกระจ่างแจ้งอันศักดิ์สิทธิ์และกลิ่นอายแห่งความเมตตาได้แผ่คลุมไปยังปวงบ่าวของพระองค์ผู้ศรัทธา และเป็นการให้เกียรติในคืนแห่งการประทานอัลกุรอาน นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงการลงมาของบรรดามาลาอิกะห์ผู้ทรงคุณธรรมจนกระทั่งรุ่งอรุณ โอ้มันช่างเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่เสียจริงๆเป็นคืนที่ดียิ่งณที่อัลลอฮ์เพียงคืนเดียวดีกว่า 1,000 เดือน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر.
แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอัลกอดัร และอะไรเล่าที่จะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าคืนอัลกอดัรนั้นคืออะไร
ليلة القدر خير من ألف شهر.
คืนอัลกอดัรนั้นดียิ่งกว่า 1,000 เดือน
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
บรรดามาเลกาและอารัว จะลงมาในคืนนั้นโดยอนุมัติแห่งพระผู้วิบาลของพวกเขาเนื่องจากกิจการทุกอย่าง
سلام هي حتى مطلع الفجر.
คืนนั้นมีความสันติจนกระทั่งรุ่นอรุณ